กลับมาอีกแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักกิจด้วย
ครับสวัสดีครับ
วันก่อนมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเกจวัดต่างๆ แล้วมันมีปัญหาให้น้องกิจช่วยดู
ครับ
แล้วเดินผ่านรถคันนี้
ครับผม
โอ้โหเห็นปุ๊บสะดุดตาเลย
ครับ
ต
ค้รับผม
องกลับมาใหม่อีกรอบนึง
ครับผม
คือเป็นรถรีโว
ใช่ครับ
ยกขึ้นสูง
ใช่ครับผม
จริงๆ พี่ชอบรถยกสูงนะเพราะว่ามันลุยได้ทุกสถานการณ์เลยไปไหนก็ได้
ครับ ครับ ครับผมใช่ครับ
แล้วเวลาเราขับเรามองวิสัยทัศน์ในการมองเนี่ย มันจะไกล
ใช่ ใช่ครับผม
เออ พอเห็นปุ๊บเฮ้ยรถคันนี้แม่ง มันมีเสน่ห์ว่ะ
ครับ
แล้วทำอะไรไปบ้างแล้วรถ ปกติเนี่ย พี่จะจะทำรถคือเราพี่ซื้อขายแล้วก็ส่งเคส
ครับผม
คนที่ซื้อรถให้กับธนาคารทั้งส่วนใหญ่ รถสไตล์เนี่ยจะไม่ค่อยมี
ครับผม
ไม่มีเลยดีกว่า
ครับ ครับ
จะเห็นอีกทีในลานประมูล
ครับ
พอซื้อกันเนี่ยสมมติว่าราคาตลาดซื้อสักสามแสน
ครับ
นู่นไปสามแสนเจ็ดก็มี
ครับ
สี่แสนก็มี
ครับ
เราบอกเฮ้ยถ้าเกิดเฉพาะตัวถังธรรมดาเราเรารู้ราคาประเมินอยู่ว่าประมาณเท่าไหร่ธนาคารให้เท่าไหร่ราคาตลาดเท่ารู้เท่าไหร่แต่พอมีช่วงล่างปุ๊บ
ครับ ครับ
งงแดกเลยใช้คำว่างงแดกเลย
ครับ
งง
ครับ
แล้วไม่รู้ว่าต้องใช้ เงินกี่บาทในการทำแล้วก็มี step ในการทำยังไงบ้าง
ครับผม
แต่ชอบรถคันนี้มาก
ครับผม
เล่าขอข้อมูลหน่อยขอข้อมูลเป็นความรู้พี่หน่อย
ก็ อันนี้ก็เป็น รถรีโว่นะครับเครื่องสอง
ปี
ปีสิบหกครับผมปีปีสิบห้าจุดสิบหก
ปีสิบหก โอเค
ครับผม
เครื่องยนต์เดิมคือเครื่องยนต์มันจะมี สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด
ครับผมอันนี้ขอเป็นสองจุดแปดเลยแล้วกัน
สองจุดแปด เลย
อ่าสองจุดแปด
คือทำเครื่องมาแล้ว
ครับผม
อ๋อโอเค
ทำเครื่องมาครับผม
แล้ว step ในการยก concept ของเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดพี่พี่ดูเนี่ยอ่า
อ่า ตอนแรกตอนแรกรถมันไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับ
ใช่
ก็ไปซื้อคานมา ซื้อคานหน้าคานหลังของ
คันหน้า
วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ
อืม
แล้วก็
ของของอะไรนะ
วี เอ็กซ์ แปดสิบ ครับ
เดี๋ยวไปส่วนนี้คือรถอะไร
เป็นรถจิ๊บครับผมใช่ครับผม
อ๋อรถจี๊ป อ๋อนี่เจ้าพ่ออยู่แล้วรถจี๊ปเนี่ย
ครับผมก็ก็
เอา มีคันหน้า
ใช่ครับผมมีหน้าหลังครับผม
อ่าฮะ
ก็ เราต้อง
มันต้องมีเริ่มจากความคิดก่อน
อ่า
ว่า step ในการยกประมาณนี้แล้วเราของเดิมมันขับสี่ป่ะ
ครับ ขับสี่ครับผม
คันนี้ก็ขับสี่
ใช่ครับผมขับสี่
ก็ซื้อคันชุดคันหน้าของจี๊ปมา
ใช่ครับผมแล้วคานหลังใช่ครับผม
ซื้อเพลาหลังมา อ่า
แต่เราต้อง เราต้องยอมเพราะเราจะทำกลับสภาพเดิมไม่ได้แล้ว
เออฮะ
อ่าเราต้องต้องต้องยอมรับตรงนี้ด้วยว่าวันหนึ่งเรากลับสภาพเดิมไม่ได้นะเพราะเราวางคานแล้ว
เออ มันไปแล้วต้องไปให้สุด
ใช่แต่ถ้าแต่ถ้า คันไหนที่แบบว่า
ไป ให้สุด
อยากกลับสภาพเดิมก็ใส่ชุดยก ถ้าใส่ชุดยกก็ถ้าถอดชุดยกออกมันก็ยังกลับสภาพเดิมได้
โอ้ยอย่างนี้ถามใหม่เลยอย่างนี้ถามใหม่เลย
ครับ
step ของคนอะไรมันที่ไอ้พวกที่ไปสุดอย่างเงี้ยถือว่าไปสุดและไอ้พวกที่แบบเอ๊ะก้ำกึ่งว่ะ
ครับ ครับ ครับ
ไอ้พวกก้ำกึ่งเนี้ยมันมี step ในการยกแบบฉันจะไปจะไปไม่สุดอะแต่ฉันขอ ถอยกลับมาที่เดิมได้เนี่ย
ครับ
ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ไอคอนแต่ละ step concept เนี่ยมันมันมันเขาเรียกว่าอะไรบ้างอะ
อ่าอย่างอย่าง
step แรกก่อนที่แบบยังไปไม่สุดกลับมาเดิมได้
ครับ ครับอันนั้นก็ใช้เงินอยู่ประมาณ
ต้องใช้เงิน
สองสามแสนนะพี่
ประมาณนั้น
ใช่ครับผมสองถึงสามแสนบาท
สองสามแสน ไปเสร็จแล้วไม่ชอบ
ถ้ายกยกประมาณหกเจ็ดนิ้วนะก็อยู่ประมาณสองถึงสามแสนบาท
อ่า อ๋ออ๋ออันนี้เขาเรียกนิ้วด้วย
ใช่ครับผมครับ
อย่างนี้เขาเรียกกี่นิ้ว
อันนี้ผมเจ็ดนิ้วครับผมใช่ครับ
เจ็ดนิ้ว สองถึงสามแสนแล้วพอไม่ชอบใจแล้วรู้สึกว่าโอ้แม่งสูงว่ะอายุเริ่มเยอะขึ้นก็ขึ้นยาก
ใช่ครับผม อ่าทำ ใช่ ใช่ใช่
จะกลับมาที่เดิม
ใช่ก็ถอดชุดยกนั้นออก
จบเลย
ใช่ครับผม
อ๋อ
อันนั้นครับแต่ถ้า
แล้วไปให้สุดล่ะ
ครับแต่แต่ข้อดีของของของวางคานไม่วางคานมันจะมีสองแบบอย่างใส่ชุดยกใช่ไหมครับถ้าสมมติว่า
เออ อ่า
พี่ไปไปลุยกับเขาอะไปลุยแบบไปขึ้นเขาไปลุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไอชุดยกนั้นน่ะมันมันสามารถที่จะบิดจะงอได้ ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นวางคานเงี้ยมันจะถึกกว่า
อ่า
มันจะถึกมันจะลุย
ความแข็งแรงจะมากกว่า
ใช่ครับผมความแข็งแรงมากกว่า
ลุยโคลนลึกเป็นแบบคือความต่างของพื้นอ่ะ
ใช่ ใช่ลุยได้ได้ครับผมมัน
ได้ อันนู้นอันนั้นเกิดการบิดได้
ใช่ครับผมอันนี้มันอันนี้มันสำหรับพวกงานหนักแบบลุยหนักๆเล่นแบบหนักๆครับ
อ๋อ ราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดไปให้สุดประมาณนี้ค่าใช้จ่ายทำ
ก็ มีอยู่ประมาณห้าแสนบาทนะ
ห้าแสนต้องมี
ใช่ครับผมสี่
ลักษณะการใช้งานจริงๆที่
สี่กว่าห้าห้าต้นหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย
เออ
ครับ
แล้วลักษณะคนต้องจ่ายเงินขนาดเนี้ยลักษณะที่จะใช้จริงๆอ่ะ concept ของเขาเนี่ยต้องไปใช้งานสไตล์ไหนวะเนี่ย
ครับ ก็อันนี้ส่วนมากอ่ะพวกผมแบบผมใจรักน้ำท่วมไง
อ่า
สมมุติว่าได้ข่าวน้ำท่วมที่ไหนนะพวกเราจะรวมตัวกันละไปช่วยนะฮะไปช่วยเราก็
โอ้โห นี่ไง
เนี่ยเรียรายกันเลยเรียรายกันเลยว่าอ่ะเราอย่างสมมติว่าผมแบบเฮ้ยกับแฟนทักสองหมื่นนอกนั้นเดี๋ยวคนนู้นคนนี้มาช่วยอ่ะของก็เต็มรถเราก็
พอหนุ่มใจงาม อ๋อไปแจกเขา
ไปแจกของใช่ครับ
อ๋อ
บางบางทีแบบว่ารถธรรมดาเข้าไม่ถึงไงแต่รถรถพวกเนี้ย
ไอ้เมื่อกี้ที่ไอ้เพิ่งเริ่มทำสองแสนสามแสนเนี่ย
ครับ
จะลุยได้ไม่เท่านี้ใช่ไหมความสูงเท่านี้ไหม
อ่าถ้าลุยน้ำลุยได้ครับไอ้สองสามแสนลุยน้ำได้แต่ลุยพวกขี้โคลนหรือว่าโขดหินที่จะขึ้นไปเงี้ยไม่ได้
สภาพนี้ไปได้ดีกว่า
แต่สภาพนี้ไปได้ครับ
อ๋อ
ครับผมอันนี้อันนี้ลุยได้ลุยพวกโขดหินพวกทางที่มันขรุขระลาดชันอะไรเงี้ยอันนั้นอันเนี้ยได้ครับ
โอเค อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
นั่นแหละแต่ถ้าเป็นเป็นยกยกสูงก็มันจะได้แต่มันได้ไม่เต็มที่อะพี่มันจะได้ไม่เต็มที่ครับ
อืม อืม อืมอืม
นั่นแหละแต่อันนี้มันได้แบบเต็มที่
นี่ก็มีกล้องตากล้องส่วนตัวมาถ่ายด้วยเอาหล่อๆนะครับ
ครับ <laughs>
เยี่ยม <laughs> มาขอความรู้วันนี้
ครับผม ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าเอาไปช่วยคนน้ำท่วม
ใช่ครับผม
ลักษณะก็คือเราใส่ของเต็ม
ใช่ครับ
แล้วก็ไปบริจาค
ใช่ครับ
งั้น ไอ้พวกเฟืองท้ายพวกเกียร์พวกเนี้ยมันก็ต้องลุยน้ำตลอดเวลา
อย่าง ครับ ใช่ครับผม
แล้ววิธีการดูแลของมันนะ
อ่าอันนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่ได้ดูแลอะไรมากพี่
เหรอ
มันมันเป็นอย่างนี้มันเผาหน้าหลังนะพี่มันไม่ต้องดูแลอะไรมากครับ
เออ เหรอเอ้ยมันมีเฟืองเฟือง
ครับ ก็มาเช็ค อย่างนู้นอะ
น้ำมันเฟืองท้ายมันต้องถ่ายไหม
ก็ต้องถ่ายครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวพอดีร้านผมเปิดอู่ด้วยไง
อ่า
ก็ ถ้ามันดำมากก็ถ่ายนานๆถ่ายทีที่มันไม่ได้ถ่ายบ่อยๆใช่ครับ
ปกติเนี่ยมันสี่หมื่นโล อันนี้สี่หมื่นป่ะ
รถพวกนี้มันไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่มันจะวิ่งเฉพาะ
อ๋อ ถึงบางอ้อแล้ว
ใช่ครับมันไม่ค่อยได้วิ่ง
โอเคโอเค โอเค
ครับแต่ชีวิตประจำวันอ่ะใช้อ่ะมันก็ไม่เหมาะ
มันไม่ใช่รถคันที่หนึ่งเผลอๆไม่ใช่คันที่สองด้วยเผลอๆเป็นคันที่สามด้วยซ้ำ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมใช่
ใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้น
ใช่ยามฉุกเฉินครับ
อ๋อ
ใช้เวลาแบบไปช่วยไปช่วยคนเนี่ยพี่เชื่อไหมมันมันสามารถลุยได้ท่วมหัวผมเลยนะ เนี่ยคันเนี้ยใช่ครับผม
น้ำมันนะเฮ้ยมันก็จมจมเครื่องดิ
ผม จมเครื่องไม่เป็นไรครับห้ามจม snorkel นะตอนผมมี snorkel อยู่ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้หายใจ อ๋อ
snorkel ผมอยู่บนนี้เนี่ยอยู่ตรงนู้น
อันนี้คือ concept จะวางไว้บนนู้น
ใช่ครับผมเนี่ยมันผมเพิ่งถอดออกผมผมกำลังทำใหม่กำลังสร้างใหม่ครับ
อ่าฮะ เอออ๋อแล้วตั้งใจแล้วคันนี้เห็นมีการถอดหน้าถอดหลังด้วย
ครับ ใช่ครับอันนี้ให้ติด
ถอดไฟหน้านี่ตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย
ให้ติดตามตอนต่อไปครับอันนี้ฮะ
เฮ้ยมีเรื่องราวแล้วคันนี้
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อมีของที่จะโชว์
ครับ ใช่ครับผม
เก็บไว้เก็บไว้
ใช่ครับผม
มีบางอย่างนะห้ามถ่ายด้วยนะบอกนี่มันเป็นความลับอ๋อเอาให้โชว์ใช่ไหมอันนี้
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับอันนี้เรากำลังทำ
อ๋ อ
part ใหม่กันนั่นแหละที่รู้ๆกันแหละใครๆหลายคนก็น่าจะรู้แหละว่าผมกำลังทำ part
อืม
ครับ
พี่ขอถามลึกขึ้นอีกว่าไอไอช่วงล่างเนี่ย
ครับ
ที่ที่ทำขึ้นไปมันจะมีเพลาหน้าเนาะมีโครงหน้า
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็ท้าย
ครับผม
แล้วเวลาเราลุยไปเนี่ยน้ำที่มันสูงเนี่ย
ครับ
มันมันส่งผลอะไรกับไอ้นี่บ้างอ่ะ เขาเรียกอาการขับขี่อ่ะ
มันไม่
เช่นเพราะว่าเราเราเอาเอาคัสซีมาใช่ป่ะแล้วก็มีช่วงล่างที่เป็นของรถจิ๊บ
ครับ ครับ
แล้วก็ยึดโดยใช้สปริงกับโช้ค
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันโอกาสมันจะหลุดอะไรมีไหมเนี่ย
อ่า
เอ้ยออกข้างหลัง
ไม่ไม่ไม่มีเลยพี่ใช่ครับข้างหลังเป็นแบบเนี่ยแล้วพวกจุดยึดผมก็เนี่ยสร้างเพราะมันสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยพี่มันแข็งแรงครับ
เออ อ๋อนี่สร้างขึ้นมา
ใช่ครับสร้างมาใหม่หมดเลยครับยกชุดก็คือช่วงล่างของเดิมนี่จะไม่มีละ ข้างข้างล่างใต้ท้องก็คือไม่มีอะไรที่เป็นของเดิมของเดิมคือเราทิ้งหมด
อ่า อ่ะแล้วแหนบอ่ะ
มีก็มีแค่แหนบเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยของเดิมนอกนั้นทิ้งหมด
อ่า อ่าฮะ
ครับทิ้ง
แล้วชุดหลังนี่โช้คเดิมสปริงเดิม
ไม่ครับทำใหม่หมดครับสร้างขึ้นมาใหม่หมดฮะ
หลังเป็นแหนบ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
แล้วก็โช้คยึด อ๋อ
สร้างจุดยึดขึ้นมาใหม่หมดเห็นไหมสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยครับ
อ่าอ๋อเชื่อมอย่างนี้
ครับผมของเดิมจะไม่มีแล้ว
เออ
ครับ ก็ของเดิมก็เอาออกหมดเลยที่มีที่มีติดกับรถก็มีแค่คัสซีกับ body รถ
อืม
ครับนอกนั้นก็คือของใหม่หมดฮะ ที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับ
อ๋อ แล้วเราเลือกขับสองขับสี่ได้ไหม
เลือกได้ครับผม
อ๋อโอเคถ้าเกิดปกติเนี่ยมันจะต้องขับหน้าขับหลัง
ครับ ใช่ครับผม
ปกติปกติจะใช้ขับขับหลังใช่ปะ
ขับหลังขับหลังครับผมใช่ครับผมใช่ครับ
ขับหลังใช่ปะเป็นตัวหลัก อ่าฮะอ่าฮะ
ครับนี่ผมก็มีวินหน้าวินหลังเผื่อรถมันติด
อ่า
ติดเราก็เอาวินเนี่ยไปดึงกับต้นไม้ครับ
อ่า
แล้วก็เราก็บังคับวินแล้วมันก็ขึ้นจาก
นี่ใจคิดเหมือนกันว่าสักวันเนี่ยจะต้องใช้เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาตัดก่อนตัดก่อน
อ่า อ่าครับผม
ใจคิดเหมือนกันถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะได้ไปเที่ยวป่าแล้วก็ได้ขับรถสไตล์เนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ ครับ
มันน่าจะมันอ่ะ
ใช่ครับผม
ทีนี้ไอ้เครื่องยนต์ที่จะไปลากพวกเนี้ยเมื่อกี้บอกว่าเป็นเครื่องยนต์สองสองจุดแปด
ครับ ใช่ครับผม
ตัวนี้ประมาณร้อยเจ็ดสิบแรงม้าหรือว่าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอาจจำไม่ได้แล้วแต่ว่าน่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบขึ้น
ครับผมใช่ครับแต่มันก็ต้องไม่มันก็มันก็พอแหละพี่แต่มัน
พอไหม พอกับความเร็วเท่าไหร่ที่ที่เกิดจะขับอ่ะ
เอ่อ แต่แต่แต่เวลา
อืม
ถ้าถ้าถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่ทำสักนิดหน่อยมันผมว่ามันอืดเพราะล้อมันใหญ่
เดินได้ไหน เออใช่
นี่ผมผมก็มีคันเร่งไฟฟ้าของ อี ซี ยู
อ่าฮะ
ชุดหนึ่งก็ แค่นี้อย่างเดียวก็ดึงดีครับแค่นี้พอ
อ่าฮะ อ๋อ
เพราะความเร็วผมขับอยู่แค่ร้อยหนึ่งแปดสิบอะไรเงี้ยวิ่งแค่นี้
จะใช้ประมาณนี้ดีกว่า
ใช่ครับผม
ไอ้ขับร้อยยี่ร้อยนั้นไม่น่าจะได้ละ
ร้อยยี่ร้อยสี่อะไรเงี้ยขับได้แต่คือมันมันอันตรายพี่
อืม
มันอันตรายเพราะรถมันใหญ่เวลาเบรกอะไรเงี้ยเราก็กลัวไม่อยู่
เออ
ผมขับบนถนนแค่แปดสิบที่ผมใช้ชีวิตประจำวันก็แปดสิบเวลาไปไหนผมก็ขับแค่แปดสิบร้อยนึงเต็มที่อ่ะ
อ่าฮะ อืม
ผมใช้แค่นี้
ยิ่งเข้าป่านี่แทบคลานเลยนะใส่นะ
ใช่ใช่ใช่เข้าป่าก็คานเลยครับ
อ๋อ โอเคได้ได้ความรู้เพราะว่า
ครับ ครับ
นี่ก็พยายาม คือเจอแบบนี้เสร็จเมื่อวานเห็นปุ๊บที่เห็นเนี่ยมีความรู้สึกเฮ้ย
ครับ
มันยกแล้วสวยแล้วก็ชอบ
ครับ
เออโอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องกิตมากวันนี้ให้สละเวลามาให้ดูรถสวยๆแต่คันนี้รู้สึกว่าจะมีของดีอีกเยอะเลย
ครับผม ครับผม ครับ ใช่ครับ
มีโมเดลอะไรเยอะแยะที่เขาคิดไว้ก็เป็นคอนเซ็ปต์
ใช่ครับผม
จะเสร็จตอนไหนนะ
ขอประมาณเดือนกุมภาครับผม
มามกรากุมภา
ใช่ครับอ๋ออีกสามเดือนใช่ครับผม
จะโชว์ตัวได้ โอเคครับน้องกิตวันนี้ขอบคุณมาก
ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย